เหรียญ ยี่สิบบาท วาระที่ ยี่สิบสาม เหรียญพระราชพิธีสมมงคล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระชนมายุเท่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับการพูดคุยเหรียญกษาปณ์ ยี่สิบบาทที่ระลึกนะครับ วันนี้ผมก็นำวาระเหรียญกษาปณ์นะครับ เหรียญที่ ยี่สิบสาม นะครับ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกัน โดยเหรียญนี้มีน้ำหนัก สิบห้า กรัมนะครับ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ ลักษณะทองแดงผสมกับนิกเกิลนะครับ มูลค่าราคาชนิดหน้าเหรียญนะครับ คือ ยี่สิบบาท วันที่ครบรอบเหรียญนะครับ ครบรอบวาระวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีการประกาศออกใช้งานเหรียญวันที่ แปด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีจำนวนการผลิตของเหรียญทั้งสิ้นเพียง ห้าแสน เหรียญด้วยกันนะครับ เรามาดูลวดลายของเหรียญกษาปณ์นะครับ ด้านหน้ากันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทั้งสองพระองค์ทรงพระพักตร์ตรงนะครับ ทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์คุย ด้านบนระหว่างทั้งสองพระองค์มีรูปเครื่องหมายจักรีบรมราชวงศ์อยู่ใต้นะครับ นบมหาเศวตฉัตรนะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์นะครับ นั่นเอง สำหรับเหรียญชนิดนี้นะครับ ในวาระเดียวกันแต่ต่างมูลค่านะครับ หน้าเหรียญเนี่ยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เหรียญในรูปแบบของเหรียญธรรมดา มูลค่าราคา หกร้อย บาทนะครับ มูลค่าราคา หกพัน บาท หน้าเหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญขัดเงาที่เป็น ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้จะเป็นนิกเกิลนะ จะมีขัดเงา ยี่สิบ บาทอีก แล้วก็เหรียญขัดเงาแบบ หกร้อย หกพัน นะครับพลิกกลับมาด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปปทุมอุณาโลมนะครับ อันเป็นพระราชลัญจกรประจำแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ และอักษรพระปรมาภิไธยย่อพปร ซึ่งเป็นตาเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำพระองค์นะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เหนือพระปรมาภิไธยย่อมีเลขเก้านะครับอันหมายความถึงลำดับของพระมหากษัตริย์แห่ง พระบรมราชจักรีวงศ์ ใต้รูปพระราชลัญจกรและพระปรมาภิไธยย่อมีข้อความบอกชนิดราคาหน้าเหรียญนะครับคือ ยี่สิบ บาทไทยนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านล่างจะมีข้อความว่า ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประเทศไทยและพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตามลำดับนะครับอันนี้คือลำดับขั้น อย่างที่บอก กันนะครับว่าเหรียญนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมและก็น่าสนใจนะครับในบรรดาซีรีส์ของเหรียญ ต่างๆนะครับในซีรีส์เหรียญ ยี่สิบ บาทนะครับคือจะพูดง่ายๆก็คือทุกเหรียญเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่ มีความสลักสำคัญนะครับในและเป็นหนึ่งใน รูปแบบการบันทึกเรื่องราวนะครับสำคัญของวาระโอกาสต่างๆนะครับซึ่งบันทึกลงไปในเหรียญกษาปณ์ ซึ่งการสะสมเอาไว้เนี่ยนะครับจะทำให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับได้รับทราบรับรู้กันว่า นะครับแต่ละเหรียญเนี่ยนะครับ ซ่อน นะครับเรื่องราวความเป็นมาหรือประวัติศาสตร์อะไรบ้างนะครับในภายในเหรียญเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการสะสมถือเป็นหนึ่งใน การบันทึกประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับของนักสะสมทุกคนทุกคนก็สำหรับนักสะสมเหรียญกษาปณ์นะครับนอกจากในเรื่องของมูลค่าราคาในภายภาคหน้านะครับ ความสวยงามของเหรียญนะครับการผลิตออกมา เรียกว่าเป็นวาระแต่ละวาระเนี่ยผลิตออกมาแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็จำนวนการผลิตเนี่ย อาจจะน้อยจะมากนะครับแตกต่างกันออกไปอย่างเหรียญนี้นะครับมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น ห้าแสน เหรียญด้วยกันแค่นั้นเองนะครับถือว่ามีจำนวนการผลิตที่ไม่มากนะครับและบางส่วนก็อาจจะหายไปนะครับ คือถ้าไม่ได้สะสมแล้วหรือบางคนไม่ชอบเนี่ยก็อาจจะมีการเทรดกันนะครับคือการขายให้กับอีก ให้นักสะสมท่านอื่นๆ ก็ได้นะครับเป็น อีกหนึ่งใน เหรียญกษาปณ์ที่น่าสะสมนะครับที่ หลายๆท่านอาจจะ ลองนะครับ หาดูนะครับ